สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำธุรกิจนะครับ ก็คือธุรกิจประกันภัยนะครับเอ่ออยากให้ลองฟังดูนะครับว่าธุรกิจประกันภัยเนี่ยดียังไงนะครับ แล้วก็น่าจะเหมาะกับกับหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่าหารายได้เสริมนะครับ หรือว่าต้องการซื้อใช้รับส่วนลดนะครับ แน่นอนครับ ที่ไหนๆก็มีรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะที่ทำงาน เราเดินทางไปไหนต่างก็ต้องใช้รถยนต์นะครับ และที่สำคัญก็คือว่า รถยนต์ทุกคันที่คุณเห็นนะครับ กฎหมายบังคับ ให้จำเป็นต้องมีพรบนะครับ พรบก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยทางบกนะครับ ใช้ในการคุ้มครองค่าเสียหายนะครับ หรือว่าค่ารักษานะครับ ของเฉพาะคนอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่มีพรบได้ไหม ไม่มีพรบได้ครับ แต่ว่าตำรวจอาจจะจับนะครับ แล้วก็ไม่มีพรบเนี่ยต่อภาษีไม่ได้นะครับ ก็จึงจำเป็นที่กฎหมายต้องบังคับนะครับ ให้รถทุกคันจำเป็นต้องมีพรบนะครับ ธุรกิจของเราเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่กฎหมายบังคับนะครับ ให้ต้องซื้อนะครับ ผู้คนมีรถทุกคนนะครับ ต้องใช้แล้วก็ต้องซื้อพรบนะครับ หลายท่านอาจจะมีปัญหาว่า เอ๊ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้คือถ้าผมมาสมัครเป็นสมาชิกแต่ผมไม่ชอบขายนะครับ ขายไม่เก่งนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อยากจะแนะนำว่าสมัครเป็นสมาชิกนะครับ แล้วซื้อเองเนี่ยใช้เองกับรถตัวเองนะครับ ลดราคาไปนะครับ คุณว่าดีไหมนะครับ เอ่อ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคิดส่วนลดให้ดูนะครับ ว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีรถหนึ่งคันนะครับ เป็นรถกระบะนะครับ ต้องการทำพรบบวกประกันชั้นสามพิเศษนะครับ เอ่อ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในกรณีใช้เองที่บ้านนะครับ ก็พรบอยู่ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ บวกหนึ่ง เอ่อ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ รวมเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าสมัครเป็นสมาชิกนะครับ จ่ายแค่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็จ่ายที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ เออ ลดไปเท่าไหร่ครับ อ๋อ ไม่ต้องคิดนะครับ เดี๋ยวผมคิดให้นะครับ ลดไปประมาณ พันสามร้อย กว่าๆนะครับ ต่อคันต่อปีนะครับ ที่ต้องทุกปีที่คุณต้องทำแบบนี้นะครับ หากทำแบบนี้ ห้า ปีนะครับ ก็เท่ากับลดไป หกพันห้าร้อย ครับ เออ เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย หกพันห้าร้อย เอาไปซื้อทองตอนนี้ได้สลึงหนึ่งนะครับ โอ้ ก็น่าทำนะครับเนี่ย แล้วคุณกำลังเอาเงินพันสาม พันสามร้อยบาทต่อปีนะครับ ไปให้ใครนะครับ ห้าปี หกพันห้าร้อย นะครับ โอ้ ถ้าทำแบบนี้ สิบ ปี หมื่นสามพัน เลยนะครับ ซื้อได้ ห้าสิบ สตางค์เลยนะครับเนี่ย อืม เยอะดีเลยนะครับ ผมว่าเงินส่วนต่างตรงนี้นะครับ พี่จะเอาไปให้ใครนะครับ หรือว่าจะเก็บเอาไว้ใช้เองดีกว่านะครับ ถ้าเก็บเอาไว้ใช้เองดีกว่านะครับ มาสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องขายครับ แค่ซื้อใช้เองก็คุ้มแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ หากเป็นแบบที่ผมบอกนะครับ คุณอยากได้ราคาที่ลดแล้วหรือเปล่าครับ หรือว่าจะจ่ายราคาเต็ม พูดง่ายๆก็คือเสีย พันสามร้อย ไปให้คนอื่นนะครับ หากคุณสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะครับ ผมอยากให้คิดว่าแบบนี้นะครับ ถ้าในกรณีซื้อใช้เองไม่เป็นไรครับ ได้ส่วนลด แต่ใครที่คิดจะหารายได้เพิ่มนะครับ หรือว่าต้องการเป็นธุรกิจของตัวเองนะครับ ให้มองว่ารถที่ผ่านหน้าบ้านพี่ไปนะครับ หรือว่าผ่านตาเราไปทุกคนนะครับ ให้เงินมานะครับ คันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ดีไหมครับ อันนี้ในกรณีขายแค่พรบอย่างเดียวนะครับ เออสามร้อยนี่ก็น้อยไปนะครับ บางทีถ้าสมมติเป็นพวกรถหกล้อรถบรรทุกเนี่ยก็จะได้มากกว่านี้นะครับ สมัครเป็นสมาชิกนะครับ พรบอย่างเดียวก็ลดแล้วนะครับ ใครมีรถลองคิดดูนะครับ ประกันชั้นหนึ่งแพงกว่าที่ผมบอกแน่นอนนะครับ แพงกว่า เจ็ดพันหนึ่ง แน่นอนนะครับ อาจจะอยู่ หมื่นสี่พัน นะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเป็น หมื่นสี่พัน นะครับ รู้ว่าเป็นประกันชั้นหนึ่ง หมื่นหก หมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าหมื่นขึ้นไปนะครับ ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย แน่นอนนะครับ ที่เสียไปให้กับคนอื่นนะครับ เอารายได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าส่วนต่างตรงนี้นะครับ พาคนที่เรารักไปกินข้าวข้างนอกบ้าน ซื้อของให้ลูกนะครับ หรือว่าซื้อของให้ภรรยา หรือว่าพาพ่อแม่ไปเที่ยว ผมว่าดีกว่านะครับ สมัครเป็นสมาชิกกับเรานะครับ ไม่ได้ลดแค่พรบหรือประกันภัยรถยนต์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ประกันภัยทุกประเภทนะครับ ประกันอัคคีภัยบ้านนะครับ ใครมี ใครมีประกันอัคคีภัยบ้านอยู่แล้วนะครับ หรือว่าต้องซื้อเป็นประจำทุกปีนะครับ ตัวนี้ก็ได้ส่วนลดเหมือนกันครับ เออผมจะบอกว่าลดมากกว่าพรบด้วย ประกันการเดินทางนะครับ ประกันอุบัติเหตุนะครับ ที่เขาโทรมาขายกันทางบัตรเครดิตนะครับ เดือนละ สี่ร้อย กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมีปีละ สี่ร้อย กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ได้ค่ารักษาพยาบาลครั้งละ ห้าพัน ด้วยนะครับ ถ้าพี่อยากทำแบบเขานะครับ ก็คูณค่ารักษาพยาบาลไป สิบสอง เดือน โอ้โห ได้เป็นแสนเลยนะครับ แล้วก็ประกันการขนส่งนะครับ ประกันโรคมะเร็ง ประกันโจรกรรมนะครับ พืชผลทางการเกษตรก็มีนะครับ ประกันภัยทุกชนิดนะครับ นอกจากลดราคาแล้วนะครับ ใครที่อยากสร้างรายได้นะครับ ก็สามารถสร้างรายได้จากการขายได้ด้วยนะครับ คุณสามารถรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย เป็นพรบนะครับ หรือ หนึ่งพันสามร้อย พรบบวกประกันจากคนอื่นได้ด้วยนะครับ ใครทำได้บ้างนะครับ ใครก็ได้นะครับที่ต้องการหารายได้เสริมนะครับ เออเรามีเพื่อนอยู่เพื่อนใช้รถบ่นว่า เอ้ย จะทำประกันอีกแล้วเนี่ย บอกอยากได้ส่วนลดไหม นี่มาสมัครกับเราดีกว่านะ แบบนั้นนะครับ ก็จะ ถูกใจนะครับ เพื่อนก็ได้ส่วนลดอาจจะพาเราไปเลี้ยงข้าวแทนนะครับ น้องๆที่จบใหม่นะครับ ทำหางานทำอยู่นะครับ หรือว่ากำลังคอยคอยงานอยู่นะครับ เอาตรงนี้ไปทำนะครับ มาสมัครเป็นสมาชิก เอาไปขายเพื่อนได้ที่หอก็ได้นะครับ โอ้โห คนมีคนรวยมีรถเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่หอนะครับ เอา เอา เอาตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้รายได้เพิ่มนะครับ หรือว่าหวังดีครับ เอาไปขายอาจารย์เลยครับ ที่มหาลัย มหาวิทยาลัยนะครับ โอ้ อาจารย์ท่านก็ได้ของถูกนะครับ แล้วก็อุดหนุนลูกศิษย์อยากช่วยอยู่แล้วนะครับ โอ้ อาจารย์ท่านใจดีนะครับ พนักงานประจำหารายได้เสริมนะครับ หรือว่าบริษัทที่มีรถนะครับ หรือว่าเจ้าของบริษัทนะครับ มีรถในบริษัทอยู่แล้วต้องเสียพรบประกันภัย เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้นะครับก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะแยะเลยนะครับ มี สิบ คันนี่ก็ หมื่นสามพัน แล้วนะครับ ภายใน หนึ่ง ปี เอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ แจกโบนัส ให้กับพนักงานได้เลยครับ หรือว่าท่านไหนนะครับที่ต้องการมีธุรกิจของตัวเองนะครับ ไม่มีความเสี่ยงนะครับ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ อยู่ว่างๆนะครับ หาค่ากับข้าวมากินข้าวเย็นกับลูกก็ได้เหมือนกันนะครับ บอกเพื่อนบ้านว่าเราทำพรบนะ เราทำประกันนะ เดี๋ยวเขาก็มาทำกับเราครับ สรุปก็คือใครก็ได้ครับ ทำได้หมด ขายกับคนที่มีรถครับ คนไม่มีรถเขาก็อยากซื้อประกันอัคคีภัยบ้านเหมือนกันนะครับ อืม ผมว่าเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยนะครับ ตอนนี้อาจจะต้องห่วงว่า เออ ทำไม่เป็นหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะครับ พูดเก่งๆแบบนี้ก็มีอบรมนะครับ มีสอนให้ทุกอย่างนะครับ รีบมารับเงินของคุณไปนะครับ เงินส่วนต่างที่เป็นเงินของคุณนะครับ คุณควรเก็บไว้นะครับ ได้ไปทำในสิ่งที่คุณชอบ เอาไปให้คนที่คุณรักนะครับ เงินส่วนลดที่คุณต้องได้นะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ขั้นตอนการสมัคร อืม มีอะไรบ้างนะครับ อย่างของผมเนี่ยจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนนะครับ ให้คุณเลือกขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งนะครับ คือ ศูนย์ สองร้อย สองสองสามห้า คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ศูนย์ก็คือนะครับ คืออะไรเอ่ยครับ <laughs> คือค่า คือไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครนะครับ ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำนะครับ ใครก็ทำได้นะครับ เตรียมเอกสารการสมัครให้ครบนะครับ เริ่มธุรกิจกับเราได้ทันทีนะครับ คุณสามารถทำใช้เองก็ได้นะครับ ในซื้อใช้ในราคาทุนนะครับ หรือว่าอยากจะลองขายเพิ่มรายได้ก็สามารถทำได้ในแผนนี้นะครับ แผนศูนย์นะครับ สองร้อย นะครับ คือค่าสมัครตลอดชีพนะครับ ที่น้อยกว่าวันละหนึ่งบาทนะครับ ผมว่าคุณออมเงินได้มากกว่าวันละหนึ่งบาทแน่ๆนะครับ หรือว่าลองทำหายดูวันละสิบบาท ยี่สิบบาทก็ได้แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ จ่ายทีเดียวตลอดชีพนะครับ ขายได้มากกว่า ยี่สิบ บริษัท วิริยะ เทเวศ คุ้มภัย กรุงเทพนะครับ เอ่อ แอล เอ็ม จี สินมั่นคง หรือบริษัทไหนที่ผมอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ก็ขายได้เหมือนกัน ยี่สิบ บริษัท ครอบคลุมบริษัทใหญ่ๆนะครับ ที่ทุกคนรู้จักแล้วก็มีคนทำเยอะแยะนะครับ ที่สำคัญก็คือพี่ครับผมอยากผ่อน ผ่อนได้ครับ ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่เดือน ไม่มีดอกด้วยนะครับ สมัครเป็นสมาชิกอย่างเดียว ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่เดือนได้ แล้วก็ส่วนลดก็ยังได้เหมือนเดิมครับ เออ อยากให้คิดว่า สองร้อย ค่าสมัครสมาชิกตลอดชีพแลกกับเงิน หนึ่งพันสามร้อย ที่ผมบอกไปนะครับ ดีไหมครับ ถ้าดีก็สมัครเลยครับ แผนสุดท้ายนะครับ หรือว่าแบบสุดท้ายในการสมัครของเราก็คือ สองสองสามห้า นะครับ คุณเขียนพรบเองได้หนึ่งฉบับ ผมวางค้ำไว้ให้แล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ เขียนได้ทันทีที่ลูกค้าต้องการนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาที ได้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ถ้ารถประเภทใหญ่ๆ ก็จะได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ได้ประวัติลูกค้าพร้อมที่ปีหน้านะครับ ที่จะได้ลูกค้าอีกนะครับ หรือว่ามากกว่าในวันเดียวกัน ถ้าหากมีลูกค้ามากนะครับ เขียนมันทุกวันนะครับ ก็จะน่าเห็น ก็จะเห็นรายได้นะครับ รายได้ประจำของพี่ได้เลยว่า เอ๊ะ วันนี้จะมีลูกค้ามาต่อกับเรานะครับ ก็จะได้ราคาเท่านี้นะครับ สองสองสามห้า เนี่ยนะครับ มาพร้อมค่าสมัครสอบพร้อมรับบัตรตัวแทนแล้วนะครับ เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าได้เลยว่า พี่เป็นตัวแทนมืออาชีพแล้วนะครับ แบบนี้ก็แนะนำนะครับ เพราะว่าสามารถเปิดศูนย์บริการนะครับ หรือว่าสามารถออกกรมธรรม์ให้ลูกค้าเองได้เลยนะครับ ก็เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าแล้วก็รวดเร็วฉับไว เพราะว่ามีพรบเขียนให้เองนะครับ หลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยนิดๆหน่อยๆ ผมต้องการขจัดความสงสัยนั้นนะครับ ก็คือไม่ต้องกลัวนะครับ ขายประกันภัยเนี่ยไม่ต้องรักษายอด ไม่เหมือนประกันชีวิตนะครับ ไม่จำเป็นต้องสำรองสินค้าครับ เอ่อ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าทำไม่เป็นครับ ผมมีอบรมให้ไม่ต้องคิดมากนะครับ สงสัยก็โทรมากิ้งก้างมาถามกันได้นะครับ สบายใจได้ แต่ว่าที่อยากให้ทำก็คือนะครับ ต้องลองทำเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ เรามาดูนะครับ สามขั้นตอนง่ายๆในการเริ่มตัดสินใจนะครับ เริ่มธุรกิจของคุณนะครับ เลือกแบบที่คุณอยากจะเริ่มครับ ศูนย์ สองร้อย สองสองสามห้า แบบใดแบบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ถ้าจะเลือกสูงก็สูงไปเลยนะครับ ต่ำก็ศูนย์ไปเลยนะครับ หรือว่าอยากทำลองทำดูกลางๆก็ศูนย์หรือสองร้อยนะครับ บอกผมครับ เบอร์โทรศัพท์ตามนี้นะครับ อีเมลตามนี้นะครับ แล้วก็ขอให้คุณเชื่อมั่นอย่างเดียวว่าคุณทำได้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่ต้องการเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ ธุรกิจนี้ไม่ยากเลย ง่ายๆมาก แล้วก็อยู่ใกล้ๆตัวเรา รอบๆตัวเราเลยนะครับ และเป็นอะไรที่เราต้องใช้ทุกปีนะครับ หรือว่าคนรอบข้างเราต้องใช้ทุกปีนะครับ คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้ คุณเริ่มอาชีพของคุณได้ คุณมีรายได้ที่มากขึ้น ผมก็ยินดีครับ และหวังว่าทุกคนที่ได้ดูวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าดูคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายนี้นะครับ จะมาเริ่มสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะครับ แล้วก็เก็บเงินส่วนต่างเอาไว้ใช้กับคนที่คุณรัก ผมต้องการให้คุณดูแลคนที่คุณรักมากกว่านะครับ ขอบคุณครับ